ว่าพี่ๆทุกคนดูเหมือนเพิ่งแบบเป็นผ้าที่เพิ่งออกจากเครื่องเหมือนกัน
เออ
เออพี่ๆก็ดูสดใสไม่ต่างกับเรา
หน้าเราสดใสมากตอนเนี้ย
แต่ชอบชอบทำงานเช้าก็โอเคครับชอบมากๆ
ใช่สายตา
แม้กระทั่งทอมครูซที่อยู่ตรงนั้นเขายังมาทำงานกับเราเลย
เออ
เขามาแต่มาคืนแล้วด้วยซ้ำ
สายแต่เช้ามากเป็นไงเมื่อกี้ร้องเพลงไปปลาเปอตื่นหมดแล้วเนี่ย
ครับผม ผมเชื่อว่าในส่วนของปลานั้นน่าจะมีความสุขที่ได้ฟังเสียงผม ใช่ครับ ตอนแรกคิดตอนแรกคิดว่าจะไปร้องเพลงในตู้แล้ว เสียดายถ้าจะไปร้องในตู้มันมีแค่เสียงบุ๋งบุ๋งครับ
โอ
มัน high note ไม่ได้ด้วยนั้น
้
กลัวโดนกินด้วยครับ
เออไม่งั้นวันนี้อามาตั้งแต่เช้ามาอวยพรให้เขาหน่อย
ใช่ครับ ก็จริงๆก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้นอกจากแบบว่าเปิดตัวแบบว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็มีเปิดตัวแบบพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ ก็ขอให้แบบว่ามีความสุขกับการทำงานแบบนี้ แล้วก็ขอให้ปีนี้เนี่ยนอกเอ่อผลงานเขาเรียกว่าอะไรปีนี้ขอให้ยอดขายปังๆไปเลย แล้วก็ขอให้ลูกค้ารักลูกค้าหลงเยอะๆ เพราะว่าของดีเนี่ยมันขายตัวเองอยู่แล้วครับ
พี่ถามเรื่องนิ้วก่อนนิ้วไปทำอะไรมาลูก
นิ้วหัก Running Man นั่นแหละ แต่ว่าดีขึ้นแล้ว ตอนนี้คือเราเราไม่เรายังอีกไม่กี่วันจะเอาเหล็กออกแล้ว ตอนนี้ถ้าเอา ตอนนี้ถ้าเอาผ้าออกเนี่ยมันจะน่ากลัวสยดสยองไปหน่อย
อ่ะทำไมมันมันยังเป็นถึงกระดูกเลยเหรอหรือว่า
กระดูกมันหักก็เลยเขาเลยเหมือนเอาไม้เสียบดามเอาไว้ไงครับ ก็จะ feel เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเราเราต้มไก่ทอดแล้วเราเอาไม้เสียบให้มันคงรูปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่ผ่านมาการใช้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
ปกติมากครับ คือด้วยวัยเรายังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่ คุณหมอก็บอกว่าแป๊บเดียวกระดูกก็ติดแล้วแล้ว
เออ
อ่าอาทิตย์ที่แล้วคุณหมอไปเอ็กซเรย์มาคุณหมอก็บอกว่ากระดูกมันคงไม่หักแล้วล่ะครับ กระดูกมันติดแล้วต่อให้เอานิ้วเอามือมาหักก็ไม่หัก
เออ
แต่ที่บอกหมอครับ แต่ว่าตอนที่มันดีๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามือหักมันก็หักนะครับ
เออ
เออหมอเขาคงปลอบใจเราแหละ
เออ เอออย่างอย่างที่ผ่านมากิจกรรมไหนที่เราทำไม่ได้บ้าง
ทำได้หมดเลยครับ แต่ว่าอาจจะใช้นิ้วกลางไม่ได้
อ่าไม่ต้องยกขนาดนั้นก็ได้ลูกเอออ่า
ในส่วนนี้สี่นิ้วก็พอครับใช่แต่ว่าแบบได้อยู่ครับ หยิบจับทำอะไรได้หมดเลยครับ
เอออันนี้คือจะออกเมื่อไหร่ครับ
อ่าปลายเดือนนี้ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเหล็กมันหลวมก็ดึงออกได้เลย
ทำไม
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
หมอดูพูดง่ายมากเลยนะ
แล้วหมอเสียบเข้าไปในกระดูกนะครับ
เออ
ใช่หมอบอกว่าดึงออกได้เลย
แล้วตอนนี้เรายังเจ็บอยู่ไหมหรือว่าไม่แล้ว
มันตึงๆครับ เพราะว่าพอกระดูกมัน มันหักเนาะส่วนที่มันบิดไปด้วยก็เป็นพวกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยรอบๆมันก็จะอักเสบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าในส่วนของกระดูกมันคงไม่เจ็บแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนพอมันพอมันรักษามันก็มีการบวมมีการอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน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 จะไม่เสียทรงใช่ไหม
กลัวเหมือนกันครับ กลัวสิ่งที่กลัวที่สุดคือ นิ้วเราเบี้ยวครับเพราะเราเป็นคนเต้น
อ่ะ
คือแบบเต้นท่าเนี้ยปุ๊บแล้วนิ้วอย่างเงี้ยครับก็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 กลัวเหมือนกันเพราะ
อ๋ออ๋อ ไม่เรียว
ใช่ครับ เราก็ดัดดัดกลัวมันดัดไม่ได้
เออเออแต่ว่าหลังจากเอาออกก็ต้องมีกายภาพอีกไหมหรือว่าใช้การได้เลย
ต้องกายภาพต้องแบบว่ากำแบกำแบอะไรอย่างงี้ แต่ก็เล่นกีฬาได้แล้วตอนนี้ครับ
หลังจากนี้ต้องระวังเลยไหมจะกลัวหักอีกไหมหมายถึงอันอื่นอะ
mini heart ไม่ได้เลยครับ มันติดนิ้วกลางมาฮะ
ดูพยายามมาก
เดี๋ยว mini heart นี้แทน
เออ
อืม เออ
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นคนรวยสองพันสิบหก
ฮะไม่รวย
หอบเงินล้านไปเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
หอบเงินล้านไปประมูลที่เลยอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมว่ามันมันเป็นคอนเทนต์ของคนอื่นเขา
เออ
ผมก็เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อย
แต่ทุกคนเขาก็ปิดที่ล้านกว่าหมดเลยนะคุณบูธ
ๆอูเขาอลังการมากคือร้านพี่ๆร้านค้าต่างๆที่เขาเป็นแบบเจ้าใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไปซึ่งงานวัดไร่ขิงคือเขาอยู่แถวงานวัดไร่ขิงเนี่ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ผมอยู่หนองแขมด้วยขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็ไปวัดไร่ขิงค่อนข้างบ่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวบนเรือไปให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
ก็คือประมูลไปเก้าแสน
ไม่ถึง
อ่ะก่อนอะไรที่รู้สึกว่ามันคือเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเรา
เออ
ร้านค้าใหม่สำหรับเราหน่อย
เอ่อ ใหม่มากเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไปประมูลซึ่งจริงๆอ่ะงานเนี้ยกะจะไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าพี่โทรมาบอกว่าอู๋ พรุ่งนี้เขาประมูลนะแล้วโทรมาบอกตอนเที่ยงคืนบอก อะไรเนี่ย เอาไม่เอาเอาไม่เอาไปไปไปโอเคไปแล้วก็ไปกับทีม content creator ที่มาช่วยตัดหนึ่งคนแล้วก็พี่เต้ยแล้วก็ผมไปแบบไม่รู้อะไรเลยไปแบบว่าเขาประมูลกันยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดเหมือนกันนะแบบไม่เคยคิดเลยว่าจะเจออะไรแบบนี้
การที่เราไปวันละกี่วันประมูลมันฮือฮาแค่ไหน
ไม่ไม่ผมไปแบบธรรมดามากเลย
โอ้เสื้อม่วง
ผมไปเสื้อกาเสื้อกาเสื้อม่วงเพราะว่ามันเป็นสีมงคลพอดี
อ๋อ
อ๋อ
เสื้อม่วงรองเท้าแตะอะไรอย่างงี้ก็ไปแบบว่ากางเกงขาแต่กางเกงขายาวเรียบร้อยหน่อยก็ชาวบ้านชาวบ้านหน่อย
เออ แล้ว แล้วล็อกที่คุณได้ตามที่เราหวังไหม
ทำเลทองครับ
เออ
ยังไงยังไงมันมันมันต้องเริ่มยังไงการประมูลอธิบายฟังหน่อย
ก็เรามีการเอ่อเรามีการเรามีการวางแผนไว้บ้าง เราก็มีการวางแผนเอาไว้ว่า เราต้องเราต้องเข้าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามครับ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็แบบว่าไปสวัสดีพี่ๆขายใหญ่ก่อนเลย
อ๋อ
ว่าแบบว่าเขา
ไปสร้างมิตร
ฝากเนื้อฝากตัวเหรอ
สร้างมิตรเดี๋ยวไปประมูลครับรับเขาแล้วเขาแบบ
เออ
เดี๋ยวมันจะสู้
โดนคอมเมนต์
ไม่ได้เลยเดี๋ยวสู้กันเหนื่อย
อ่า
อ๋อ
เออเราก็ไปตรงที่มันไม่มีคนแบบสนใจสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปดูว่ามันเป็นยังไงคนเยอะหรือเปล่าพี่ๆเขาก็น่ารักเอ็นดูเขาก็บอกว่าเออตรงนี้คนเดินเยอะนะตรงนี้คนไม่เดินนะหรือว่าคนเขาจะมามุงกันตรงนี้นะเส้นทางเป็นยังไงเขาก็อธิบายให้ฟังแล้วก็เราก็เลือกตามใจเราเลยครับ
แต่ปีนี้เขาบอกว่าเออ
มันดูเดือดมากแค่ไหน
พี่ๆบอกว่าเป็นปีที่เดือดที่สุด ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมด้วยนะ
อ้าวเหรอ
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราด้วยเพราะว่าเรามาหลังๆหมายถึงว่าเราเรามาตามแบบว่าตามยุเล่นกับคนอื่นหลังๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีจริงๆตอนแรกมีโซนที่อยากได้นึงแต่ว่าเขาเขาเปิดมาก็รุนแรงแล้วเดี๋ยวจริงๆผมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวไปดูใน
เอออ่า
TikTok
อ่าอ่าจริงๆตอนนั้นที่เราประมูลเราเตรียมสินทรัพย์ไปเท่าไหร่
ไม่เยอะเลย สามพัน กว่าบาทครับ
อ๋อ
ทำอะไรวะสองพัน
เอาไปทำอะไรค่ารถ
กินบุฟเฟ่ต์เหรอ
ใช่ครับเป็นค่าซื้อที่
อ่ะแล้วก่อน
<laughs>
ซึ่ง
ไปเราได้ศึกษาไหมคะว่าแบบเขาก็คือดุเดือดกันมากในแต่ละปี
ต้องศึกษาว่ามันเพราะว่าเออ
ไม่เคยรู้ว่าดูเดือดขนาดนี้เราก็แค่คิดว่าแบบเออเราผ่านเกษตรแฟร์มาแล้วเนาะมัน
อ่า
มันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็เดินเยอะแต่ทีนี้พอเราไปต้องไปแล้วก็แบบโอ้ อะไรใหม่ๆเหมือนกันนะแบบ โห ใจหนึ่งอะตอนเราตอนเราทำตอนเราเราคุยว่าเนี่ยถ้าเราไม่ประมูลที่เราก็มีเงินกลับบ้านเยอะเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่เราพูดดิ
ใช่เราเหมือนเราเอาเราเหมือนเราเอาเงินไปแล้วเราก็ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกขลาภ
อ่า
เราก็ต้องมานั่งทำให้มันถึงด้วยสิ่งที่เราทำไป
อ่า
เออซึ่งมัน
ครับ
เออเพราะว่าเพราะว่าในคลิปทุกคนว่าเขาปิดเกินล้านหมดของเรา
กดดันไหม
เขาบอกว่าต้าอู่
เพราะต้าห์อู๋บอกว่าถ้าเอาเงินล้านไปทำอย่างอื่นก็ได้
ถูกงานไม่ถึง
อืมใช่ผมว่าผมบอกพี่ว่าถ้าพวกพี่ไม่ไม่มาไม่ไม่ไม่จองเป็นร้านเนี่ยวันนี้พี่กลับบ้านไปพี่เป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วนะครับ
เออ ใช่ใช่เออ
เออ แต่ของเราก็ทำเลทองนะมันน่าจะถึงล้านนะ
ไม่ผมว่ามันเป็นมันเป็นหลวงพ่อครับด้วยด้วยด้วยหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้วยเขาก็ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เรามีเราก่อนออกจากบ้านมีบนไว้ไหม
ไม่ได้บนเลยไปไหว้หลวงพ่อเลยคือบ้านเราด้วย แล้วก็ขอยกมือแล้วก็แบบว่าเป็นแบบว่าหลวงพ่อที่ไปอยู่ในอารามหลวงนี้ก็ขอให้ดลจิตดลใจให้ลูกได้มาแบบว่าขายของที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่าอ่า ไม่งั้นพี่ถามในในแง่ของมุมนักธุรกิจต้าห์อู๋คิดว่างานวัดไร่ขิงมันจะสร้างรายได้เราได้มากเท่าไหร่
สำหรับ
อุ๊ยอันเนี้ยจริงๆต้อง ต้องบอกว่าในมุมที่มันมีคนเยอะเนาะแล้วก็คน traffic ค่อนข้างเยอะคือต้องบอกตรงๆว่าวัดไร่ขิงเนี่ยมาง่ายรถเมล์สายแปดสี่นะครับผมนั่ง บี ที เอส มาลงบางหว้านั่งแปดสี่มาถึงเลยสุดสาย
ดี
จะกลับก็กลับง่าย
แต่สี่ต้นสายปลายสายอ่ะ
แปดสี่ต้นสายปลายสายแปดสี่
เออ
แล้วก็แบบกี่บาทนะเดี๋ยวนี้เจ็ดบาทอยู่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะรถแอร์ยี่สิบบาท
รถแอร์ยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเป็นรถรถแดงยังมีอยู่ไหมครับ
ยี่สิบสองสีส้ม รถแอร์สิบบาท
รถแดงสิบบาท
คนในพื้นที่มาก
มันไปมาง่ายมากแล้วก็คือ รถก็คือแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีหรือเปล่าเขามีรถเมล์ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าคนค่อนข้างจะเยอะบวกกับวัดด้วยการมาไหว้วัดมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าที่นั่นก็ครบครัน
อ่า อ่ากลับมาคาดหวังตั้งเป้าไว้เท่าไหร่รายได้ที่จะเข้ามา
อุ๊ยไม่กล้าตั้งเป้าเลยแค่ให้ทุกคนที่ไร่ขิงได้มีความสุขอร่อยกับของที่ผมจะเตรียมไปในรอบนี้ก็จริงๆมีเดบิวต์สิ่งใหม่อันหนึ่งด้วยก็เดี๋ยวรอดูครับ
เออเราเตรียมเราเตรียม feedback ยังไงบ้างเพราะต้าห์อู๋เพราะว่าที่เกษตรก็โดนไปแล้วว่าต่อแถวนานไปเบียดนู่นเบียดนี่แล้วก็ไม่ได้กินจะเจอเออยังไงเราตรงนี้เตรียมแผนยังไง
อันนั้นต้องขอโทษลูกค้าด้วยจริงๆคือ speed ในการทำของเราเรากล้าบอกว่าในเกษตรแฟร์เราทำไวมากๆแล้วในในของกินหน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ feedback แล้วกันแบบว่าดีใจมากๆคือดีด้วยที่โชคดีด้วยว่ามันเป็นร้านหัวมุมแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดใครมากมีพี่จอนแต่ว่าพี่จอนก็เราก็คุยกันแล้วพี่จอนก็บอกว่าขอบคุณมากที่แฟนคลับมาช่วยอุดหนุนเพราะว่านอกจากหน้าร้านตรงนั้นแล้วอ่ะมีแฟนคลับถ่ายไปลงใน
น่ารักอ่ะ
X แล้วก็แบบว่าก็มีคนช่วยพี่จอนเยอะเพราะว่าเรื่องที่เรื่องที่สามีของพี่จอนที่เคยโดนเขวี้ยงก้อนหินใส่อะไรเงี้ยครับก็ยังมีคนจำได้มีคนนึกถึงแล้วก็แบบว่ามาช่วยบริจาคให้น้ำใจให้กับพี่จอนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะต้าห์อู๋ฝากว่าร้านเราจะไปเริ่มตั้งวันไหนไหนบอกแฟนบอกคนที่จะไปลิ้มลองเคฟ
เขาก็ วัดไร่ขิงนะครับตั้งแต่สิบเก้า
โอ้โหแป๊บนึงพูดอย่างกับมรรคนายก
มีนา งานมีวันที่ ยี่สิบเก้า แต่ว่าเราไปตั้งก่อน สิบ วันก่อนเริ่มเลยเขาเรียกว่าช่วงลองไฟลองไฟใครแบบว่าอยากไปเดินซึมซับบรรยากาศซึ่งแบบว่ามีของมาตั้งแล้วก็ไปตั้งแต่
เออ
สิบเก้า มีนาคมตั้งไปยาวๆถึง ยี่สิบ เมษายน
เออ
เดือนหนึ่งเต็มๆเลยครับไปขายกันให้จำหน้าจำตารู้จักชื่อพ่อแม่ชื่อเสียงเรียงนามกันได้เลยไปกันจนให้รู้สึกว่าที่นั่นเป็นบ้านกันเลยก็จริงๆใครที่อยากไปเที่ยวนะคือด้วยมันมีมันมีช่วงสงกรานต์ด้วยใครที่กลับมาบ้านใครที่เป็นชาวอ้อมน้อยชาวนครปฐมนะครับกลับมาบ้านก็มาซื้อของฝากกลับไปได้ซื้อของกลับไปได้เดี๋ยวผมจะมีของที่สามารถซื้อกลับไปได้ด้วย
เออ อ่าเห็นบอกว่าเข้างานแล้วเจอเลย
จริงๆของผมเจอง่ายมากบูธอยู่ตรงสี่แยกเส้นหลักเส้นรอง
เออ
คุณออกมาจากคุณออกมาจากการไหว้พระคุณเดินตรงมาในเส้นหลักเลยฮะเดินตรงมาคุณจะเจอร้าน คุณปังเวอร์ใหญ่ ๆ
อ่า
เสร็จแล้วคุณเดินตรงมาเรื่อยๆเลยร้านดัง ๆ จะอยู่เต็มครับ ผมจะอยู่ตรงสี่แยกอโศก ต้องเรียกว่าสี่แยกสี่มุมเมืองสี่อาณาจักรตรงนั้นเลยฮะตรงที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้า ผมอยู่ตรงมุมเลยไม่ว่าคุณจะมาจากเส้นรอง เส้นหลักจะเข้ามาจากประตูไหน หรือออกตรงไหนคุณมาตรงกลางเมื่อไหร่คุณเจอต้าอู่แน่นอน
ก็คืออู่ไปทุกวัน
เจอร้านเฮียตู่แน่นอนครับ
แล้วผมกลัว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้าอู่นะเฮียตู่ไปขายครับ
แล้วผมกลัวกลัวว่าเปรียบปีนี้เราแบบประมูลได้แล้วเขาจะมองว่าเราแบบมีชื่อเสียงแล้วเราก็แบบได้พื้นที่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เป็นเฮียตู่ อ๋อพี่เขาก็สอนเรามาว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่วัดเนาะเป็นที่กลางแล้วก็คือใครใครใส่เท่าไหร่ใส่คือเงินอ่ะผมไม่ได้แบบทุ่มไปอย่างงี้นะคือใจไม่ได้อยากใส่เสียเงินเยอะ ผมว่าไม่มีใครอยากเสียเงินเยอะแต่ว่าเอ่อด้วยด้วยการที่พอมันคนเยอะแล้วคนก็ใส่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าถ้าอยากได้จริงก็ต้องก็ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะเหมือนที่พี่เจนเจนบุญสูงเนินพูดเอาไว้
อู่คิดว่าชื่อเสียงมันมีส่วนไหม
ไม่มี อันนี้ไม่มีเลย ไม่มีใครปราณีเราเลย
อืม
ครับ ในส่วนของชื่อเสียง
เออ
แล้วก็จะบอกว่ายิ่งมีชื่อเสียงเนี่ยของผมยิ่งก็ต้องทำออกมาดีมากๆ เพราะว่ามันจะถูก feedback ได้ง่ายมากๆ ก็คิดว่าจะทำสิ่งที่ดีที่สุดออกไปครับผม แล้วก็ต่อให้ค่าที่แพงเท่าไหร่ ราคาก็จะไม่ไปทำให้ทุกคนแบบว่าเสียใจแน่นอน
ไม่ขึ้นราคาแน่นอน
ถือว่าทำบุญเนาะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นใช่ครับ
โอเคครับ
ทำบุญใหญ่เลยแหละฮะ
อินเสิร์ตจ้ะ
แซงไม่ได้เลย
ทำเลทองก็เป็นจุดนัดพบได้เลยนะ
จุดนัดพบจุดนัดพบตรงกลางครับผม
อ่ะพี่อู
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้